หมุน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  ไหวปะครับ ไม่ไหวแล้ว ร้อนใช่ไหม ติดตามกันด้วยนะทุกคน น้องปรายตกปลา หมุนหมุนวิ่ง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  อ่ะงัดไปงัดถอยหลังไป เห็นตัวไหมเนี่ย หมุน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  น้องปรายถอยหลังหน่อยถอยหลัง ถอยมาอีกถอยถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีกลูก โอเค ไม่ต้องรีบ ไปไปถอยหลังไปลูกไปถอยหลังมา
ไปบอกบอกเขา ไปปะ อย่างว่าไป ไปเดินไหมเดินไป
ไหนวะ อีกที ค่าค่าดีๆนะเดี๋ยวหล่นนะ เออเดี๋ยวกลับบ้านเลยตัวเดียว ปล่อยปล่อยแล้วไม่ต้องไปล้างไม่ต้องไปล้างปล่อย
ไปไปไปก่อนไปไปเดี๋ยว
ไม่ไหว
ปล่อยปล่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไหนดูหน้าคนเยอะหน่อยเด้
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวจริง
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปใจเย็น
มาลูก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 
หมุนอีกรอบอีกรอบชุดจะหมดแล้ว
ตัวนี้มันใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ไหม เหงา
นี่อยู่ซ้ายอยู่ขวา
เห็นไหม
ถ้าหนูเยอะมันก็คงนาน
ไม่ลอย
นี่
หัวยังไม่ลอยปานปานปานช้อนเลยปานช้อนเลยลูก
การช้อน ช้อน
ปานทำดีๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้
พ่อกำลัง
ดีๆพ่อถาม
หนูไม่ลงนะ
นอนแนวตั้ง
งานนอนก็ได้
ว้ายไปแล้วบอย
เฮ้ยเฮ้ย
ฝืนเอ้ยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ได้ถ่ายเลยแป๊บนึง
อย่านะเว้ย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  บอยห่างไปนะ
ปลาถ่ายไว้
ขอถ่ายแป๊บนึง
ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
อืม
นั่นแหละได้แล้ว
เอาถ่ายไว้
อืม
ถ่าย
ได้เลยนะได้เลยสวยเลย
ได้ไหม ได้ไหม
สวยเลย
ได้ไหม
ได้แล้วเดี๋ยวมันหลุดแล้ว
อืม
นั่นแหละโอ้โห
ได้ไหม
ได้ใหญ่เลย
อืม
นั่นแหละสวย
สวยไหม
สวยเลยยังไงก็
เออเอาหัวอ่ะ
เอา
หนึ่งสองสามเออสวยอ่ะหนึ่งสองสามเออ
เอา
อ่ะอย่าพึ่งนะหนึ่งสองสามอืมได้ไหลละ
ได้
เนี่ยเอา
อืม
เอา
อ่ะอีกรูปไปแล้วแม่จะรีบกดอีก
อืม
อืม
โอ้ใหญ่เลย
อืม
เอออ่ะ
แนวนอนบ้างดิแนว
อืม
อ่า
เออ
นอนบ้าง
นั่นแหละทุกคนฝากช่องน้องปรายตกปลาด้วยนะนี่สุดยอดหัวเชื้อเนี่ย
อืมไปละบ๊ายบาย ไป
เฮ้ยแล้วนะมันไปได้แล้วนะ
ไปนะ
เออ
ไป
ไปได้พอดี